สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี วันนี้กลับมาอีกหนึ่งครั้งกับ สี่ แอป Android ที่ควรมีติดเครื่องไว้ รอบที่แล้วมี ห้า แอปไง ก็เลยเป็น ห้า แอป Android ที่ควรมีติดเครื่องไว้ รอบนี้มี สี่ ก็ สี่ แอป Android ที่ควรมีติดเครื่องไว้ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่อันแรกเลยก็คือแอป Tiny Core แอปตัวนี้นะครับเป็นแอปที่ไว้ใช้ดูการทำงานของเครื่องเรานะไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู จะเป็น แรม จะเป็นแบตเตอรี่อะไรทั้งหลายนะครับ โดยที่มันจะขึ้นอยู่ที่มุมบนขวาเป็นแถบสีขาวๆนะครับ ลองสังเกตตรงเปอร์เซ็นต์แบตเครื่องผมตอนนี้เห็นไหม ตรงนาฬิกาเครื่องผมอ่ะ มันจะมีแถบสีขาวๆวิ่งอยู่อันหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือมันดูการทำงานของ ซี พี ยู ผมอยู่ เข้ามาในตัวแอปนะที่เข้ามาสักพักแล้ว มันก็จะให้เลือกมากับแอปเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม อันก็คือดูการใช้งาน ซี พี ยู ดูการใช้งาน แรม นะครับ แล้วก็ดูการใช้งานแบตเตอรี่ นี่ผมเลือก ซี พี ยู อยู่นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น แรม นะครับ กดไปกด apply นะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นการใช้งานแรมของผม ถ้าผมเปิดอะไรเยอะๆ แรมเต็มมันก็จะขึ้นสีขาวเยอะนะครับ หรือว่าอันที่สามนะครับ แบตเตอรี่ อันนี้ก็เอาไว้ดูว่าแบตเราเหลือกี่เปอร์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ ผมชอบมันอย่างหนึ่งคือเวลาเราเล่นเกมเต็มจอนะครับ เราเปิดดูแบตเตอรี่ไว้ ผมเอาสักเกมหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ เราดูแบตเตอรี่ไว้นะครับ นี่ผมเล่นเกมไปเล่นอะไรไปเรื่อยนะครับ เล่นไปจะเห็นว่าไอ้แถบ Tiny Core มันยังค้างอยู่ไง เออ เราไม่ต้องมาคอยเขี่ยเขี่ยเขี่ยดูว่าเปอร์เซ็นต์แบตแบตเหลือกี่เปอร์แล้วอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถดูจากแถบนี้ได้ง่ายเลยนะครับ โอเค แอปนี้นะครับ กลับไปก่อน กลับไปที่แอป ถ้าบอกว่า ซี พี ยู RAM แบตมันยังไม่พอใจเราสามารถเพิ่มได้ครับ เพิ่มเองได้โดยกดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่าจะให้มันเป็นชื่ออะไรนะครับ หรือว่าจะไม่ตั้งก็ได้ เออ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกด้านล่างนี้ว่าจะให้มันดูข้อมูลอะไรของเครื่องเรานะครับ จะเห็นว่ามันดูได้ ซี พี ยู การทำงาน ซี พี ยู นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู การใช้งาน แรม แล้วก็เนี่ย อุณหภูมิแบต แล้วก็อะไรอะการ์ดจอนะครับ การใช้งานการ์ดจอ ซึ่งแต่ละเครื่องจะแตกต่างกัน แบบบางเครื่องไม่มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิมันก็จะดูอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วย ก็ลองโหลดมาเล่นดู เซฟก็กดถูกข้างบนนี้ มันก็จะมาอยู่ตรงไหนแล้ว นี่นะครับ nameless profile ก็คือไม่มีชื่อนะ ถ้าเราจะลบ แล้วก็กดค้างแล้วกด remove มันก็บินไปแล้วนะครับ แค่นี้ ต่อมาแอปที่สองเป็น Internet Speed Meter Lite นะครับ ชื่อมันยาวไป มันขึ้นไม่หมด แอปนี้มีไว้ดูการใช้งาน สามจี สี่จี Wi-Fi ของเรานะครับ สามารถดูได้ทั้งความเร็วที่ใช้ณปัจจุบัน แล้วก็ดูขนาดที่เราใช้ไปนะครับ ว่าเราใช้ไปกี่เมกแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ดูความเร็วนะ พอเราโหลดมาลงแล้วจะเห็นว่าเนี่ยมันอยู่มุมบนซ้ายเห็นไหม ศูนย์ กิโลไบต์ per sec ถ้าผมลอง speed test ดู เห็นไหมมันก็จะเริ่มขึ้นนิดๆนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนมัน test ดาวน์โหลดอัปโหลดนะ มันก็จะขึ้นเยอะ อันนี้เป็นบอกความเร็วของเราว่าเราใช้อยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ดูได้ว่าเน็ตเร็วไม่เร็วอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาเราจะดูการใช้งานไปแล้วว่าเราใช้ไปกี่เมกแล้วนะครับ เลื่อน notify ลงมาครับ เหมือนเวลาเฟซเข้าอะไรเข้าเห็นไหม มันจะขึ้นด้วยนะว่า mobile ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า เมกะไบต์ Wi-Fi สี่จุดเจ็ด เมกะไบต์นะครับ อันนี้เราสามารถดูได้เป็นรายวันเลยนะว่าวันนี้เราใช้ไปแล้วกี่เมกเราก็เอาไปคำนวณได้ว่า เฮ้ย เรามีแพ็กเกจ สามจี อยู่ สี่ กิก อย่างนี้ เราต้องใช้ยังไงให้มันพอทั้งเดือนอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเราจะเข้าไปดูในแอปก็ได้นะครับ อันนี้ดูได้เป็นรายวันเลย คือมันมีประวัติเก็บไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่เราลงวันแรกจนถึงปัจจุบันเลยเห็นไหมวันที่ผมใช้วันแรกคือวันที่ สาม ก็คือใช้ Wi-Fi เอ้ย ใช้ สามจี ไป สามร้อยสิบเจ็ด เมก Wi-Fi ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือดูแบบทั้งเดือนเห็นไหม this month ใช้ไปแล้ว สองจุดศูนย์แปด กิกะไบต์ Wi-Fi อีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมกะไบต์ ใช้ไปทั้งหมด สองจุดสองสี่ กิกะไบต์นะครับ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการปิดนะครับ ก็กดไอ้สามจุดตรงนี้แล้วก็เลือก stop and exit ตรงนี้ก็คือมันก็จะปิดนะครับ เพราะว่าผมแนะนำให้เพื่อนมีเพื่อนถามว่า เฮ้ย มันปิดไงวะ <laughs> นะครับ บางคนหาไม่เจอปิดตรงนั้นง่ายๆนะครับ แอปนี้นะครับ มีคนแนะนำมาในช่องคอมเมนต์ไอตัว Internet Speed Meter เนี่ย ผมโหลดมาเล่นมันก็เจ๋งดี ผมก็เลยเอามาแนะนำให้ได้ชมกันนะครับ ส่วนใครมีแอปเจ๋งๆนะครับ ก็แนะนำพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะโหลดมาลองเล่นดูนะถ้าเออมันเจ๋งจริงเว้ย เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำในตอนต่อๆไปนะครับ ต่อมาแอปที่สามนะครับ Fing ไม่ไม่ใช่ฟิน ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ แอป Fing ตัวนี้นะเป็นแอปที่ใช้ดู ไอ พี address ของอุปกรณ์ที่อยู่ในวง Wi-Fi ของเรานะครับ วงแลนนั่นแหละ ขั้นแรกเราต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็ Connect ก่อนนะครับ อันนี้ผม Connect กับ Wi-Fi ในห้องผม พอ Connect แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าในทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์ที่มาต่อกับเราเตอร์หรือต่อกับอะไรของเราอยู่เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมนี่ผมก็มี My Phone นะครับ Sony ก็คือมือถือของผม ไอ พี address นี้นะครับ Dell เจ็ดห้าเก้า Notebook ผม ไอ พี address นี้ ASUS เครื่องผม ไอ พี address นี้นะครับ อันบนสุดเป็นเราเตอร์นะครับเราเตอร์ก็ ไอ พี address นี้ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงบางคนไม่รู้ ไอ พี setup router หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง จุดอะไรวะ หรือจุดจุดอะไรไม่รู้ ก็ใช้แอปนี้ดูได้นะครับ ก็คือโดยที่ว่าเราต่อ Wi-Fi เข้ากับตัวไอตัวกล่องเราปกตินะต่อ Wi-Fi เข้าบ้านเราปกติ แล้วเราก็ดูนะครับ แล้วมันก็เนี่ยมันก็จะเขียนว่า หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดแปดแปดจุดหนึ่ง อันนี้คือของผม มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ หรือเราอยากจะดูเครื่องอื่นว่าเครื่องไหนมัน ไอ พี address อะไรนะครับ แล้วก็ดูอันนี้ง่ายๆ มาถึงอันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้มันจะก้ำกึ่งระหว่างคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ จริงๆ คอมพิวเตอร์มันก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นหนึ่งเนาะ แอปนี้ชื่อ ElectroDroid ถามว่ามันมีไว้ทำอะไรนะ มันมีส่วนใหญ่มีไว้อ้างอิงข้อมูลนะครับ ก็คือเอาไว้ดูพวกพอร์ตต่างๆนะว่ามันมีช่องสัญญาณมันต่อสายอะไรยังไงบ้าง เรามาดู ยู เอส บี กันก่อนดีกว่า นี่ก็บอกว่า ยู เอส บี เนี่ย pin ไหนมันเป็นไฟบวก pin ไหนมันเป็นไฟลบนะครับ ยู เอส บี สาม สามจุดหนึ่ง ยังมีเลยเนี่ยเห็นไหม สามจุดหนึ่ง Type C นะครับ เวลาเราจะโมจะอะไรก็เข้ามาดูในนี้ได้ว่าเฮ้ยเราจะโมไฟ ยู เอส บี มีโมพัดลม ยู เอส บี สักอันนึง แล้วก็มาดูอันนี้อ่าขั้วหนึ่งไฟบวกขั้วสี่ไฟลบอะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อได้นะครับ หรือว่าจะดูอย่างอื่น เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างนี้เผื่อทำสายขาด อะไรวะ <laughs> แชทเข้าเนี่ยยังอีก ก็มาดูนะครับ มาดูได้อะไรแบบนี้เผื่อใครจะซ่อมจะทำอะไรนะครับ วี จี เอ เนี่ยเกี่ยวกับคอมนะครับ หรือว่าในด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีพวกอะไรเนี่ย โอ บี ดี ใครบอกแต่งรถอยากทำยุ่งอะไร โอ บี ดี ก็มีนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ หรือว่ามาดูที่ calculator ตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างอีก ก็เป็นอันนี้เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ซะมากกว่านะครับ ก็คือเอาไว้คำนวณค่า R ที่เราท่องกันสมัยเรียนวิทย์ม สาม อะไรแบบเนี้ยดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวม่วงอะไร เอ้ยน้ำเงินดิ <laughs> นะครับ ก็เอาไว้อ่านนะครับ เราหยิบตัวต้านทานขึ้นมาแล้วกดนะครับ มีค่าเท่าไหร่นะครับ มันก็บอกได้อะไรแบบนี้ หรือว่าพวกคำนวณกฎของโอห์มคำนวณอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ค่าไปมันก็จะคำนวณให้เรานะครับ มันมีเยอะมากนะครับ ลองไปโหลดมาเล่นดู ถ้าให้บอกหมดก็คงยาว มันเป็นแอปฟรีนะครับ แอปเล็กๆ ฟรีหมดทุกอันนะที่ผมเอามาแนะนำใน สอง ตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดฟิชเฮเว่น หรือว่าทาง Channel YouTube นี้นะครับ แดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ